สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพับดอกอินทวากันนะคะค่ะวันนี้เราจะใช้ริบบิ้นความยาว80เซนนะคะจำนวน3เส้นนะคะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการสอดค่ะ จากนั้นนะคะพับริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณ1นิ1้วนะคะอย่างนี้นะคะประมาณ1นิ้วแล้วก็กดตรงกลางให้เป็นรอยพับนะคะค่ะจากนั้นเราจะพับริบบิ้นขึ้นฐานนะคะจับเส้นที่1กับเส้นที่2ขึ2้นมา ้องเข้ากันนะคะทำแบบนี้นะคะจากนั้นจับเส้นที่สามขึ้นมาค่ะสอดเข้าตรงเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะจับตรงกลางลวงเอาเส้นที่สองขึ้นมาค่ะแบบนี้เลยนะคะจากนั้นก็ดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นเหลี่ยมแล้วก็เป็นนูนูนนตรงกลางแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะมาแยกริบบิ้นให้เป็นหกเส้นนะคะจับริบบิ้นขึ้นมาแล้วพาดขึ้นด้านบนนะคะพับไปข้างหน้านะคะทำอย่างนี้ให้ครบทุกเส้นนะคะ เส้นสุดท้ายสอดล็อกแบบนี้นะคะแล้วก็บีบให้เป็นรอยนะคะเพื่อการเลือนหลุดนะคะทำแบบนี้แล้วดึงให้กระชับรอบหนึ่งนะคะจากนั้นเราจะมาทำเป็นทรงกลมนะคะจับดิบิหนึ่งเส้นขึ้นมาค่ะจับเส้นที่สองขึ้นมาทับทับเส้นที่หนึ่งนะคะ หยิบเส้นที่3ขึ้นมาทับเส้นที่2แล้วปล่อยเส้นที่1ลงไปค่ะจับเส้นที่4ขึ้นมาแล้วปล่อยเส้นที่2ลงไปค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้ง6เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดดิบบิ้นครบทุกเส้นแล้วนะคะเราจะมาค่อยๆดึงให้กระชับทีละเส้นนะคะทำแบบนี้นะคะค่อยๆดึงนะคะจะได้ประมาณนี้นะคะพอดึงเสร็จแล้วค่ะ ถ้าจากนั้นพลิกกลับด้านนะคะแล้วดึงให้กระชับนะคะดึงให้กระชับอีกสักหนึ่งรอบนะคะดึงให้กระชับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำการพาดริบบิ้นนะคะนับหนึ่งนับสองแล้วพาดอย่างนี้เลยนะคะ นับหนึ่นับสองแล้ก็พาดนะคะทําแบบนี้ให้ครบทุกเส้นนะคะโดยเราจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะทําบนไปทางซ้ายมือแบบนี้นะคะให้ครบทุกเส้นค่ะ เมื่อสอดเสร็จครบทุกเส้นแล้วนะคะดึงลิปบิ้นให้กระชับแบบนี้นะคะดึงให้กระชับเลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาเลยค่ะจากนั้นเราจะสอดล็อกลิปบิ้นทุกเส้นนะคะด้วยการสอดข้ามลิปบิ้นนะคะ จับเส้นไหนเส้นหนึ่งมานะคะแล้วก็สอดข้ามไป2เส้นแบบนี้นะคะทําแบบนี้นะคะให้ครบทุกเส้นเลยนะคะเราจะสอดข้ามสองเส้นแบบนี้นะคะบนไปทางขวามือนะคะ เมื่อดึงขบทุกเส้นแล้วนะคะเราก็จะด,ดึงให้กระชับทุกเส้นนะคะแบบนี้เลยนะคะเมื่อครบดึงกระชับทุกเส้นแล้วนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นแล้วพับให้ปลายชี้มาทางด้านนี้นะคะแล้วก็บิดริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะให้ปลายริบบิ้น ชี้ลงด้านล่างแล้วก็นำมาสอดตรงนี้เลยนะคะค่ะจากนั้นค่อยๆดึงนะคะใช้นิ้วโป้ก,กับนิ้วชี้นะคะช่วยในการพยุงกลีบนะคะแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะค่ะดอกกลีบที่สองก็ทำเหมือนเดิมนะคะพับลงอย่างนี้นะคะ แล้วบิดแล้วก็สอดข้างๆแบบนี้นะคะถ้าถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้ให้เราดึงออกมาแล้วสอดเข้าไปใหม่นะคะใช้นิ้วชี้ช่วยพยุงนะคะ ก็จะได้ลักษณะกลีบแบบนี้นะคะทําแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนครบทั้ง6กลีบเลยนะคะ Up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to. แล้วจะได้ริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะริบบิ้นจะมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะค่ะจากนั้นเราจะทำเรสอนนะคะโดยการจับเส้นที่1น่ซ้อนเส้นที่2เส้นที่3ซ้อนเส้น,นที่2แล้วก็จับซ้อนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเอามือ ข้างหนึ่งจับตรงกลางนะคะอีกมือข้างหนึ่งจับฐานไว้นะคะแล้วค่อยค่ยหมุนแบบนี้เลยนะคะใช้นิ้วนะคะช่วยในการพยุงนะคะกดลงแบบนี้นะคะกดแชนิปโป้ก,กดอย่างนี้นะคะหมุนสักสองถึงสารอบนะคะแล้วปล่อยออกมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ บิดริบบิ้นออกมาทานด้านหลังแล้วก็ม้วนให้ได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็สอดลงไปใต้ฐานแบบนี้นะคะค่ะก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะเส้นต่อไปก็ทําเหมือนเดิมค่ะปล่อยออกมา1เส้นค่ะแล้วก็บิดออกมาด้านหลังแบบนี้แล้วก็ม้วนลงนะคะจะได้กีบแล้วก็สอดลงใต้ฐานแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ you well, you. I I The bit sun beautiful is a bit beautiful day day Do you my beginning will be as bright as the sun come will you come along and it feels so bright it's like luck is raining on me go and follow your heart doesn't matter how far there is so much love. Come now. ค่ะเมื่อสอดเก็บทุกเส้นแล้วเราจะมาเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะโดยการตัดปลายริบบิ้นนะคะแล้วก็สอดเก็บอย่างนี้นะคะสอดเลยนะคะสอดเก็บให้ครบทุกเส้นนะคะเพื่อความสวยงามนะคะค่ะเมื่อสอดเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะสวยงามมากเลยค่ะดอกอินทวาัของเราค่ะ